แล้วเดี๋ยวเราก็จะขอพักออกไปหาอะไรกินแป๊บหนึ่งนะคะ โบกค่อยเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวก็นอนแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับลูกกวาดแล้วก็ช่อง CHOCOCANDY กันอีกเหมือนเดิมเลยนะคะ ช่วงนี้กวาดก็มีได้คุยกับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ก็มีเพื่อนๆหลายคนที่กำลังประสบปัญหาหมดไฟในการทำงานหรือว่าอยู่ในภาวะเบิร์นเอาท์นะคะ อาจจะเพราะด้วยสถานการณ์โควิดในช่วงนี้นะคะ ซึ่งมันลากยาวมาประมาณเกือบจะ2ปีแล้วนะคะ สาเหตุก็อาจจะมาจากการที่เราออกไปเที่ยวโดยอิสระไม่ได้นะคะ หรือว่ายอดผู้ติดเชื้อที่มันเพิ่มขึ้นทุกๆวันนะคะ จนมันอาจจะทำให้บางคนเนี่ยเกือบเข้าสู่ภาวะโรคซึมเศร้าไปเลยก็ได้นะคะ กวาดก็เลยอยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ แชร์ทริคเล็กๆน้อยๆที่กวาดได้เคยลองทำมาแล้วนะคะ แล้วมันก็รู้สึก feel ดีขึ้นนะมันอาจจะไม่ได้ดีที่สุด แต่ว่ามันก็ช่วยให้เรารู้สึกดีมากขึ้นนะคะ ก็วิธีเหล่านี้นะคะทำให้กวาดรู้สึกมีความ productive ในการใช้ชีวิตมากขึ้น แล้วก็มีแรงที่จะออกไปต่อสู้ทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อมูลเหล่านี้นะคะก็อ้างอิงมาจากบล็อกเกอร์ของต่างประเทศนะคะ topic เขาจะมีชื่อว่า Sunday Reset ค่ะ ซึ่งเป็นการ plan สิ่งที่จะทำในวันอาทิตย์นะคะ ให้เรารู้สึก productive มากขึ้น เพื่อที่ว่าเราจะได้มีแรงตื่นขึ้นไปทำงานในวันจันทร์อย่าง productive ค่ะ ซึ่ง Trick Sunday Reset เนี่ยก็เหมือนเป็นการ reset ตัวเองนะคะ อย่างเช่นเราใช้คอมไปมากๆอย่างเงี้ย ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ปิดคอมเลย หรือว่าไม่ได้ทำการ reboot หรือว่า reset ตัวคอมหรือว่ามือถือของเราเนี่ยมันก็อาจจะอองๆได้นะคะ ก็เหมือนตัวมนุษย์เหมือนกันค่ะ มนุษย์ก็ต้องการการ reset เหมือนกันนะคะ เราก็จะมาหา plan ในการช่วยเพื่อนๆ reset ตัวเองในวันอาทิตย์กันนะคะ ค่ะ แล้วกวาดก็ได้ทำการสรุป Sunday Reset ในรูปแบบของกวาดมาทั้งหมด 5 ข้อนะคะ ยังไงเพื่อนๆสามารถเอาไป adapt ใช้ให้มันเข้ากับไลฟ์สไตล์ของเพื่อนๆได้เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีเวลาฟังไม่มากนะคะ สามารถข้ามไปดูในส่วนของท้ายคลิปนะคะ 3 นาทีสุดท้ายกวาดจะสรุปเอาไว้ 5 ข้อสั้นๆให้เพื่อนๆนะคะ แล้วยังไงอย่าลืมกลับมาดูคลิปเต็มของกวาดอีกทีด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรายละเอียดสำคัญๆต่างๆในแต่ละข้อค่ะ
เริ่มที่ข้อแรกนะคะ เราก็จะทำการ list สิ่งที่เราต้องทำในอาทิตย์หน้านะคะ รวมถึง list สิ่งที่เรายังทำไม่สำเร็จในอาทิตย์นี้ด้วยค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมกำหนด deadline ด้วยนะคะ ว่าเราจะต้องทำสิ่งนี้ให้เสร็จในวันไหนสำหรับวิธีนี้จะช่วยให้เราจัดการตารางเวลาในการใช้ชีวิตให้ดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะสำหรับวิธีที่2นะคะ ก็จะเป็นการตุนของเข้าตู้เย็นเพื่อเอาไว้กินในอาทิตย์หน้าค่ะ เราก็จะ list ไว้เลยนะคะว่าสิ่งที่ต้องซื้อมีอะไรบ้าง จะได้ไม่ออกไปเสียเที่ยวนะคะ ส่วนข้อที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นการเก็บกวาดทำความสะอาดห้องให้เรียบร้อยค่ะสำหรับคนที่ยังต้อง work from home นะคะ การจัดห้องให้เป็นที่เป็นทางเนี่ย จะช่วยให้เรามีความ productive ในการทำงานเพิ่มขึ้นจริงๆค่ะ ขออนุญาตแถมเป็นข้อ 3.5 นะคะสำหรับคนที่ต้องไปทำงานที่ออฟฟิศตอนนี้นะคะ ก็อย่าลืมที่จะจัดกระเป๋าเตรียมตัวไปทำงานในวันจันทร์ให้พร้อมนะคะสำหรับข้อนี้จะช่วยให้เพื่อนๆไม่ลืมที่จะนำสิ่งของที่จำเป็นไปทำงานด้วยนะคะ เราก็จะไม่ลืมนำที่ชาร์จแบตสำรองออกมาชาร์จแบตให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะขอพักออกไปหาอะไรกินแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ซื้อของกลับเข้ามาเลยเนาะ ถือโอกาสเอาขยะลงไปทิ้งด้วยเลยนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ The Street รัชดานะคะ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ เราก็จะมาแวะกินข้าวกันที่ร้าน CC นะคะ อาหารไทยอิตาเลียน เมนูแรกที่เราสั่งมาจะเป็นซุปหอมใหญ่นะคะ เสิร์ฟคู่กันกับขนมปังกระเทียมอบชีสค่ะ มาแบบยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ ขนมปังกระเทียมรสชาติดีมากค่ะ กรอบนอกแล้วก็หอมชีสกับกระเทียมมากๆเลย ซุปหอมใหญ่ก็อร่อยไม่แพ้กันค่ะ very good มาก สามารถดู reaction จากหน้าตาได้นะคะว่าอร่อยจริงๆ คำต่อไปเราก็จะเอาขนมปังกระเทียมชีสมาจุ่มกับซุปหอมใหญ่นะคะ ส่วนจานนี้ก็จะเป็นพาสต้าคาโบนาร่ากับไข่ออนเซ็นนะคะ เสิร์ฟคู่กับไก่ย่างค่ะ หน้าตาน่ากินมากๆเลย คำแรกนะคะ ซอสคาโบนาร่าเข้มข้นมากๆ ในส่วนของไก่ย่างนะคะ ก็จะมีความจูซี่เบาๆค่ะ ไม่แห้งจนเกินไป เดี๋ยวขอตัวไปกินให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปเลือกซื้อของช้อปปิ้งต่อกันในฟู้ดแลนด์นะคะ โชคดีนะคะ วันนี้ออกจากบ้านมาเร็วนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีคนเดินพลุกพล่านเท่าไหร่ค่ะ เราก็ไม่ลืมที่จะเอาถุงผ้ามาใส่ของกลับบ้านนะคะ แอบแวะมาเดินเล่นต่อที่มินิโซนะคะ เราก็ได้เจ้าตัวนี้มาเลย ก้านหอมกลิ่นมะลิให้ feel เหมือนมีแม่อยู่ด้วยตลอดเวลาค่ะ พอกลับมาถึงห้องเราก็เอาของที่ต้องแช่เย็นมาจัดเรียงใส่ตู้เย็นให้เรียบร้อยเลยนะคะ เราก็ไม่ลืมที่จะแวะซื้อมาร์คหน้าลูลูลุนที่เราชอบใช้มาด้วย โอเคค่ะ แล้วเราก็จะมาแกะน้องก้านหอมมะลิกันนะคะ น้องมีความแกะยากนิดนึงนะคะ ต้องใจเย็นๆนิดนึงเพื่อความน่ารัก
ก็เดี๋ยวเราจะเอาน้องนะคะ เข้าไปวางไว้ในห้องน้ำเนาะ ตรงนี้แล้วกัน
เรามาต่อกันที่ข้อ 4 นะคะ หลังจากที่จัดแจงทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเลือก track การออกกำลังกายนะคะสำหรับ plan ออกกำลังกายในอาทิตย์หน้าของเราเนาะ ส่วนตัวเราก็ชอบออกกำลังกายเป็นการเต้นจากช่อง The Fitness Marshall มากเลยนะคะ เราก็ plan ไว้ว่าเราจะเอาสักวันละ1เพลงพอ
ค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็อาบน้ำสระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือพลีชีพมากๆเลยนะคะ ไม่เคยออกสื่อที่ไหนเลยหน้าสดขนาดนี้นะคะ ไม่ได้ใส่คอนแทคด้วยมองอะไรไม่เห็นเลย เดี๋ยวเราจะมามาร์กหน้านะคะ ของลูลูลุนที่เราได้ซื้อกันมาวันนี้เนาะ
ใน1ซองจะมี 7 แผ่นนะคะ สามารถใช้ได้ 7 วัน แล้วก็มีซิปสำหรับปิดเก็บด้วยค่ะ มาจนถึงข้อสุดท้ายก็คงหนีไม่พ้น Self Treat นะคะ จัดการสิ่งอื่นๆเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมมาจัดการดูแลตัวเราเองด้วยนะคะ เราจะแปะแผ่นมาสก์ทิ้งไว้ 15-20 นาทีนะคะ ไม่ควรแปะจนถึงเช้าเนาะ
ฉันแทน สำหรับขั้นตอนการมาร์กหน้าก็เสร็จแล้วนะคะตอนนี้ แล้วก็ชอบใช้ตัวนี้มากเลยค่ะ ตื่นมาแล้วมันก็จะเหมือนช่วยผลัดเซลล์ผิวของปากเราอะค่ะ ที่มันตายแล้วมันก็จะค่อยๆผลัดออกไปนะคะ แล้วก็เวลาทาลิปมันจะทำให้ปากแบบว่าชุ่มชื่นมากขึ้น แล้วก็ทาลิปสีติดง่ายมากขึ้นนะคะ โบกค่อยเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวก็นอนแล้ว ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ Sunday Reset ของเรานะคะ ก็ขอให้พรุ่งนี้เช้าเป็นวันที่สดใสของเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ยังไงก็ได้ reset ร่างกายตัวเองไปแล้วเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กวาดได้ด้วยนะคะ หรือว่ามีเสริมอะไรแนะนำเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับวันนี้กวาดก็ขอตัวไปนอนก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย
สรุป Sunday Reset ของเรา 5 ข้อนะคะ ข้อแรกก็จะเป็นการ plan สิ่งที่ต้องทำในอาทิตย์หน้านะคะ แล้วก็ให้ deadline ไว้ด้วยเนาะ ข้อ 2 ก็จะเป็นการเช็คของในตู้เย็นนะคะ แล้วก็ list สิ่งของที่ต้องซื้อเตรียมออกไปซื้อของเข้าห้องค่ะ ข้อ 3 ก็จะเป็นการเก็บกวาดห้องให้เรียบร้อยน่าอยู่ มีแรงในการ work from home มากขึ้น สำหรับเพื่อนๆที่ต้องออกไปทำงานที่ออฟฟิศก็จัดกระเป๋าเตรียมของให้เรียบร้อยนะคะ ข้อ 4 ก็จะเป็นการเตรียม plan ในการออกกำลังกายในอาทิตย์หน้านะคะ และข้อ 5 จะเป็น self treat ดูแลงานผิวก่อนเข้านอนค่ะ สำหรับวันนี้ฝันดีนะคะทุกคน